ช่วงรักเลือกได้ ไม่ว่ารักเลือกได้จะสัญจรไปไหนๆนะคะคำถามยอดฮิตของหนุ่มๆก็คือเรื่องขนาดและความเป็นชายค่ะ วันนี้ชูรักชูรสมีคำแนะนำพร้อมคำเตือนเรื่องความใหญ่ยาวและวิธีวัดขนาดน้องชายมาฝากจะได้มาตรฐานสมชายไทยหรือเปล่าไปเช็คพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทำยังไงอวัยวะแห่งความเป็นชายของผมจึงจะใหญ่ขึ้นได้
อ๋อ ขณะนี้เนี่ยของน้องเท่าไมโครโฟนนี้ได้ไหม
ตอนตอนตอนหดหรือตอนแข็งคะคุณหมอ
หรือว่าเล็กกับสักครึ่งหนึ่ง เออเอาตอนตอนตอนแข็งอะ
<laughs>
ขนาดนี้พอไหวไหมหรือยังเล็กกันนิดหน่อย อ่ะโอเค เมื่อวานไปบรรยายโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะไอ้คำถามเนี่ย เขียนมาอยู่ยี่สิบอัน เพราะว่าผู้ชายในความนึกคิดของเขาเขาจะนึกว่ายิ่งใหญ่ยิ่ง ดีเดี๋ยวพวกเธอ search เป็นนะเธอ search คำว่า fertility god นะแปลว่าเทพเจ้าแห่งการเจริญพันธุ์ แล้วก็ของปอมเปอีภาพเนี้ยมันหลงเหลือหลังจากภูเขาไฟกวาดเมืองปอมเปอีทั้งเมืองและรูปนี้มันเหลืออยู่เออผมไปเห็นมันเป็นรูปผู้ชายตัวไม่ใหญ่เลยนะแต่ตรงกลางก็เฮิ่มเทิมเลยแสดงว่าผู้ชายทุกคนคิดว่าถ้าจะเป็นเทพเจ้าแห่งเรื่องนี้แล้วอวัยวะต้องใหญ่ใช่ไหมลูก ใหญ่นี่มีดีอย่างเดียวลูก อีตอนเมียจะตัดจับง่าย เธอว่าจริงเปล่าเล็กๆมันจับไม่ถึงอ่ะ โอเคอะสรุปว่าอยากให้ใหญ่เดี๋ยวบอกให้อันดับแรก อวัยวะเพศจะใหญ่ได้ฮอร์โมนเพศชายต้องดี ผมจะถามคำถามถ้าน้องตอบไม่ตอบตามความจริงขอให้เป็นตามที่น้องคิด อันที่หนึ่งเช้าวันนี้ น้องชายคนไหนอวัยวะเพศชายตื่นขึ้นมายกมือสิครับ
ยกมือค่ะ
ยกสิครับ
อ่า <laughs>
ยกสิครับไอ้พวกที่ไม่ยกขอให้เหี่ยว เพราะว่าถ้าเอาลงได้แล้วเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น้องชายออกเอ็กซ์ไซส์เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าเช้ามันจะขี้เกียจไม่ออกเลยมันจะใหญ่ไหมลูก ไม่ใหญ่เข้าใจนะงั้น ตอนเช้ามันจะ ยืดได้อย่างไรก็ถ้ากลางคืนนอนหลับสนิทดีออกกำลังกายมาดีก่อนการสร้างฮอร์โมนจะดีไหม ผู้ชายทุกคนที่น้องชายแข็งตอนเช้าแสดงว่าฮอร์โมนเพศชายดีเป็นเทพเจ้าแห่งการเจริญพันธุ์อวัยวะจะใหญ่ตามตัวโอเค
อ่าค่ะ
อ่าแต่ถ้าใครอยากจะไปฉีดน้ำมันจิ้งเหลนอยากจะไปฉีดอะไรที่เขาฉีดจำไว้นะมีคำถามเมื่อวานเขาถามผมไปโรงเรียนคุณหมอฉีดแล้วมันจะใหญ่ไหมใหญ่ทันทีเลยลูกโอ้โหมันตาโตกันเลยใหญ่ทันทีกระทันหันเลยพอใหญ่เสร็จแล้วให้ถ่ายรูปไว้
อ๋อ
ทำไมล่ะรุ่งขึ้นมันจะเน่า
อ่า
ห้ามฉีดนะจ๊ะใหญ่แค่ถ่ายรูปเท่านั้นเองใช้งานต่อไม่ได้หลังจากฉีดแล้ว ห้ามไปฉีดนะใครโดนหลอกโง่กับบัดซบเลยเนอะ
คุณหมอคะสุดท้ายเรื่องขนาดหนุ่มๆก็ต้องอยากใหญ่เป็นธรรมดาวัยนี้อยากใหญ่มากเลยถามว่าทำยังไงให้ใหญ่น้ำมันจิ้งเหลนช่วยได้ไหมเออ
ไอ้พวกเราเคยเห็นน้ำมันจิ้งเหลนป่ะเคยเห็นตัวจิ้งเหลนไหม เคยไหม เคยไหม เธอเคยหลนจิ้งเหลนให้มันเกิดน้ำมันไหม เคยไหม แล้วถ้าเธอคิดขึ้นมาเธอก็ต้องเห็นว่าไอ้จิ้งเหลนตัวมันกระจึกเดียวใช่ไหม แล้วมันผอมๆเนี่ยน้ำมันก็ไม่มีใช่ไหมพันหล่นมันก็คงไม่ค่อยออกหรอกใช่ไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้น้ำมันจิ้งเหลนที่เธอไปซื้อมาแพงๆอ่ะเธอว่ามันเป็นน้ำมันจิ้งเหลนจริงหรือเปล่า ไม่จริงอะนะแต่ว่าเนื่องจากมันมีชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณสมัยโบราณเนี่ยเวลาเขาจะทำให้อวัยวะเนี่ยมันแข็งแรงเวลาทำให้แขนแข็งแรงเธอต้องออกกำลังกายใช่ไหมใช่ป่ะเวลาจะทำให้วะแข็งแรงเธอก็ต้องมีการนวดมันใช่ไหมแต่นวดเฉยๆมันไม่เท่ก็เอาอะไรนวดๆซะหน่อยนึกออกไหมครับก็เลยบอกว่าถ้านวดในน้ำมันจิ้งเหลนแล้วมันจะดีแต่เนื่องจากเป็นของปลอมและแพงผมแนะนำว่าน้ำมันหมูก็พอนะ โอเคนะแต่สำคัญก็คือต้องนวดนะนวดบ่อยๆมันก็คงยืดขยายได้นะโอเค
ทุกวันนี้ข่าวจูเน่าเพราะฉีดเพิ่มขนาดมีให้ได้เห็นได้ยินกันบ่อยๆนะคะถือว่าเป็นอันตรายจากความเชื่อที่ว่าขนาดที่ใหญ่ยาวคือความภาคภูมิใจของผู้ชายผู้หญิงจะฟินถ้าผู้ชายขนาดใหญ่แต่นั่นเป็นเรื่องเข้าใจผิดมาตลอดค่ะเพราะองคชาตของแต่ละคนนั้นย่อมไม่เหมือนกันมีทั้งแบบเล็กสั้นยาวงอใหญ่หรือคล้ำก็มีนะคะซึ่งทั้งหมดสามารถสร้างความสุขทางเพศได้เท่ากันค่ะ ดังนั้นการมีองคชาตเป็นของตัวเองย่อมดีกว่าการยาวใหญ่ที่ไม่เป็นธรรมชาติและเสี่ยงต่อการเน่าอีกด้วยนะคะ ส่วนวิธีวัดขนาดน้องชายว่าได้มาตรฐานหรือเปล่านั้นก็ไม่ยากเลยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
องคชาตเนี่ยโหขนาดมันแตกต่างกันมากแล้วแต่
อืม
ครับ
ชาติพันธุ์นะฮะแล้วก็พันธุกรรม
ค่ะ
นะฮะ แต่ทางการแพทย์ถือว่า ขนาดที่ผมบอกเนี่ยหมายถึงขนาดตอนที่อ่อนตัวแล้วดึงออกมาให้เต็มที่
ครับ
นะฮะถ้าขนาดของคุณเกิน เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร
อืม
ถือว่าคุณปกติ
อืม
อืม
เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรถ้าคิดแล้ว
เป็น เป็นมือนี่มันประมาณสักขนาดไหนครับคุณหมอ
คุณนึกถึง ไฟแช็กที่เป็นพลาสติกอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นยาวแปดเซน
อ
อ๋อืนั่นคือถือว่าปกติแล้วเหรอครับ
ม
ใช่ครับอันนั้นเพียงพอที่จะให้ความสุขกับฝ่ายหญิงแล้วก็มี สืบพันธุ์ได้ วิธีการวัดเนี่ยเราจะวัดตอนอ่อนตัวและดึงออกมา
ครับ
ค่ะ
เหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะว่าในการทำวิจัยเนี่ยสมมุติว่าผมอยากจะรู้ว่าขนาดของชายไทยเนี่ยตอนแข็งตัวเต็มที่ยาวเท่าไหร่
อืม
ผมก็เชิญผู้ชายมาร้อยราย
ค่ะ
ร้อยคน
ครับ
คุณช่วยแข็งนิดนึง
ยากนะคะ
คุณรอชั่วโมงหนึ่งยังไม่รู้จะแข็งหรือเปล่านะครับ
อืม
ยากนะครับ ทางการแพทย์ก็เลยใช้เราเรียกว่า state length of penis ก็คืออ่อนตัวแล้วดึงออกมาแล้วก็วัด
ค่ะ
ซึ่งเราพบว่ามันจะสั้นกว่าตอนแข็งตัวเนี่ยประมาณหนึ่งเซนติเมตร
อืม
แล้วขนาดเนี้ยคือถ้าคุณเกิน เจ็ดสิบห้า เซนปั๊บ ถือว่าคุณปกติครับ
ก็อย่าไปกังวลเพราะว่าจริงๆแล้วคุณผู้หญิงเนี่ยมันไม่จำเป็นที่อยู่ที่ขนาดเสมอไป
อืม
มันเป็นสิ่งเขาแซวกันแต่ว่าถ้าคุณเร้ารมคุณผู้หญิงดี
ครับ
มีรีราทางด้านอื่นด้วยใช้ใช้ลิ้นใช้ oral sex ใช้ความอบอุ่นความรักก็ทำให้สามารถทำให้เธอมีความสุขถึงสุดจุดสุดยอดได้
คือในทางทฤษฎีก็เป็นอย่างนี้
แต่ในความเป็นจริง
คือเวลาเราไปเคยทำ survey ในผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงก็คงจะอาย ฉันชอบใหญ่ๆ ฉันชอบใหญ่ๆ มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้หญิงร้อยละเก้าสิบจะตอบว่าขนาดไม่มีความสำคัญ
ครับ
อ
อ๋อ
อ่า
ืม
เพราะเดี๋ยวจะดูไม่ดีนะคุณ
ใช่ครับ มันดูไม่ดีภาพพจน์ไม่ดีแต่สิบเปอร์เซ็นต์ก็กล้านะ
แต่ในความเป็นจริง แต่ความเป็นจริงก็ยังชอบ
อันนี้ผมไม่รู้แล้ว
ถุงยางถ้าเกิดสี่สิบเก้าตอนนี้มันมันใหญ่เกินไปก็สามารถหาซื้อออนไลน์หรือว่าไปตามร้านขายยาอาจจะมีไซส์ที่มันเอ่อเรียกว่าเหมาะกับตัวเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ
รักคืออะไร